จังหวัดลำพูนเดิมชื่อเมืองหริกุญชัยเป็นเมืองโบราณที่มีอายุประมาณ1,343ปีตามพงศาวดารโยนกเล่าสืบต่อกันถึงการสร้างเมืองหริกุญชัยเมืองลำพูนนั้นจึงยังคงความสำคัญในทางด้านศิลปะและวัฒนธรรมของอาณาจักรเมืองลำพูนจึงได้เข้ามาอยู่ในราชอาณาจักรไทยมีผู้ครองนครสืบต่อกันมาจนถึงสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ ต่อมาเมืองลำพูนจึงเปลี่ยนเป็นจังหวัดที่มีผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นผู้ปกครองสืบมากระทั่งจนปัจจุบันนี้ตามประกาศกรมส่งเสริมวัฒนธรรมผลการคัดเลือกกิจกรรม1จังหวัดหนึ่งเมนูเชิดชูอาหารถิ่นประจำปีงบประมาณพุทธศักราช2566ภายใต้โครงการส่งเสริมและพัฒนายกระดับอาหารถิ่น สู่มรดกทางวัฒนธรรมและอัตลักษณ์ความเป็นไทยหรือชื่ออังกฤษก็คือ Thailand Based Local Food รสชาติที่หายไป The Lost Taste ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช2566แกงฮังเลลลำไยของจังหวัดลำพูน ได้รับการคัดเลือกให้เป็นหนึ่งจังหวัดหนึ่งเมนูเชิดชูอาหารถิ่นโอเคครับสวัสดีครับแกงฮักเนียเราต้องทําความเข้าใจก่อนว่าเป็นอาหารเป็นองค์ความรู้เป็นวัฒนธรรมที่ได้รับการสืบทอดมาแต่เดิมของอาณาจักรล้านนาอนาณาจักรล้านนาก็คือจังหวัดในภาคเหนือตอนบนเกือบทั้งหมดนะครับก็จะมีวัฒนธรรมในเรื่องของอาหารการกินร่วมกันเพราะฉะนั้นเราจึงไม่สามารถบอกว่า ออแกฮางเลเป็นของจังหวัดนั้นเป็นของพื้นที่นี้แกฮางเลเนี่ย ต้องยอมรับว,ว่าเป็นอาหารที่นานๆทีจะมีการปรุงขึ้นในเทศกาลสาคัญเช่นวันพระหรือประเพณีสําคัญต่างๆทางพุทธศาสนานะฮะหรือไม่ก็จะเป็นงานแต่งงานงานขึ้นบ้านใหม่งานมงคลต่างๆเหล่านี้เพราะว่าแกางเลเนี่ยมีขั้นตอนที่ทาและส่วนประกอบที่ซับซ้อนมากถ้าพูดถึงสมัยโบราณนะครับ<ช>การจะหาวัตถุดิบและขั้นตอนการปรุงค่อนข้างจะยุ่งยากเพราะฉะนั้นน่ยจะท,ทําทีเนี่ยทำในปริมาณมากๆในงานมงคลต่างๆเท่านั้นนะครับ ถามว่าแกงฮังเลเนี่ยนะครับมันมีความแตกต่างจากแกงฮังเลจากจังหวัดอื่นๆอย่างไรนะครับเราพูดถึงว่าเป็นเอกลักษณ์เป็นอัตลักษณ์ดีกว่าเพราะว่าแกงฮังเลลําไยของลําพูนเราเนี่ยครับเราจะใช้ลําไยของจังหวัดซึ่งเป็นพืชเศรษฐกิจหลักของจังหวัดลําพูนเลยนะครับเข้ามาเป็นส่วนประกอบ ในแกงฮังเลลำไย,ยซึ่งจะทำให้แกงฮังเลลำไย,ยของเราเนี่ยมีเอกลักษณ์และอัตลักษณ์ที่แตกต่างจากแกงฮังเลจากพื้นที่อื่นๆแล้วก็โดยเฉพาะแกงฮังเลของทางร้านพี่อจะเป็นแกงฮังเลที่ได้รับการ ส่งต่อมาจากรุ่นสู่รุ่นตั้งแต่60ปีอย่างที่กล่าวไว้ตั้งแต่เริ่มแรกนะครับว่าคุณยายเป็นคนคิดคนสูตรนี้แล้วเราเองอก็พยายามรักษาสูตรและมาตรฐานดั้งเดิมไว้แม้ก,กระทั่งการทําเดี๋ยวพี่จะพาไปดูในครัวว่าเรายังใช้ฟืนอยู่เรายังไม่ได้ใช้เตาแก๊สนะครับผม และลักษณะของแกงฮังเลลำไยซึ่งเป็นลักษณะเฉพาะที่แตกต่างจากแกงฮังเลในจังหวัดอื่นของพื้นที่ภาคเหนือตอนบนจะมีลำไยอบแห้งเพื่อเพิ่มกลิ่นหอมมันให้กับแกงฮังเลของเรานั่นทำให้แกงฮังเลของเรานั้นมีลักษณะพิเศษเฉพาะตัวขึ้นไปอีกขั้นตอนแรกตั้งเตาถ่านโดยใช้ฟืนเป็นหลักกลิ่นของฟืน จะทำให้มีความรู้สึกของกลิ่นหอมที่มีกลิ่นอายของธรรมชาติเพิ่มเข้ามาการใช้เตาถ่านในการต้มหรือตุ๋นอาหารมีข้อดีในเรื่องของการใช้ไฟอ่อนได้ดีกว่าเตาแกส๊สจึงเหมาะกับการทำอาหารที่ต้องใช้เวลาในการเคี่ยวนานเพื่อให้อาหารอ่อนนุ่มละมุนและละลายในปากและวิธีดั้งเดิมโดยการใช้เตาที่สืบทอดมาจากคุณยายบุญทองเมื่อ60ปีก่อน เลยอยากที่จะรักษาวิถีดังเดิมนี้ไว้ต่อมาก็ตั้งกระทะให้ร้อนจากนั้นเอาพริกแกงที่เราเตรียมเอาไว้ไปคั่วหรือทางภาษาเหนือเรียกว่าเอาไปจ่าวไว้จนให้เกิดกลิ่นหอมจากนั้นจึงเอาเนื้อหมูไปคลุกหรือผัดให้ตัวพริกแกงเข้าไปในเนื้อหมูและส่วนต่อมาเคล็ดลับก็คือต้องคนอยู่ตลอดเวลา เพราะเราใช้เตาถ่านถ้าเราไม่หมั่นคนหมูอาจจะเกิดไหม้และติดกระทะได้นั่นเองค่ะการทำแกงฮังเลไม่ใช่แค่การทำแกงแล้วให้มันจบๆไปหัวใจสำคัญเลยนั้นก็คือการควบคุมอุณหภูมิของความร้อนของไฟและฟืนอยู่ตลอดเวลา <itation. S 1> เข้าสู่ขั้นตอนที่2เราจะใช้ไฟปานกลางแต่จะทิ้งไม่ได้นะคะ เราจะต้องคนอยู่ตลอดเวลาในช่วง1-3ชั่วโมงแรกนั่นเองค่ะส่วนระยะที่3เราจะใช้ไฟอ่อนๆหนึ่งชั่วโมงสุดท้ายของการทำแกงขังเลขจากนั้นเราจะใช้สมุนไพรชูกลิ่นเช่นขิงหอมกระเทียมและลำไย,ยอบแห้งใส่ลงไปแล้วก็คนให้เข้ากันพอตุ่นจนได้ที่แล้วหมูแตกมันหมด สีสวยสดงดงามได้ที่ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแกงฮังเลลลำไยแล้วล่ะคะ่ะและที่สำคัญเราจะไม่พูดถึงไม่ได้เลยนั่นก็คือส่วนผสมหลักชูรสให้กับตัวอาหารประจำจังหวัดลำพูนก็คือลำไยอีดอกเป็นหนึ่งในลำไยกะโหลกที่เป็นพันลำไยที่ให้ผลขนาดใหญ่มีเนื้อนหนารสหวานและมีหลากหลายสายพันธุ์ ซึ่งลำไยอีดอจะมีผลขนาดปานกลางมีเม็ดขนาดเล็กรสหวานกรอบเป็นลำไยที่มักออกดอกและเก็บผลผลิตก่อนพันุ์อื่นๆนอกจากนี้แกงฮังเลยังมีคุณภาพทางโภชนาการสูงมากอีกด้วยเพราะมีทั้งเนื้อเครื่องแกงเครื่องเทศต่างๆพร้อมกับความมันของหมูปนเข้ามาด้วยเพื่อให้พลังงานแก่ร่างกายเรา และมีรสชาติที่เค็มเปรี้ยวเนื้อนุ่มเค้ากลิ่นเครื่องเทศแค่ฟังก็น่ากินแล้วล่ะคะ่ะนอกจากแกงฮังเลลําไยแล้วอาหารขึ้นชื่ออีกอย่างของจังหวัดลำพูนก็คือข้าวซอยลำไยมีคำพังเพยว่าใครที่มาเชียงใหม่ าไม่ได้กินข้าวซอยไม่ไปถึงดอยสุเทพก็เหมือนกับว่าไม่ได้มาถึงเชียงใหม่นั่นเองค่ะดังนั้นก็เท่ากับว่าข้าวซอยเป็นอาหารคู่บ้านคู่เมืองเชียงใหม่แต่ว่าถ้าไม่ได้มากินข้าวซอยลำไยก็เท่ากับว่าไม่ได้มาถึงจังหวัดลำพูน ถ้าพูดถึงข้าวซอรรยลำไยมีความแตกต่างและความเหมือนยังไงนะครับความเหมือนที่แตกต่างพี่ต้องเล่าความประวัติความเป็นมาของข้าวซอยให้พวกเราฟังกันก่อนว่าข้าวซอยเนี่ยแต่เดิมนะฮะก็คือในสมัยก่อนพศ2475เนี่ยข้าวซอยเนี่ยเป็นอาหารที่ได้รับเอาวัฒนธรรมมาจากกลุ่มพ่อค้าคนจีนคือทางเสฉวนนะครับเข้ามาทําการค้านะฮะหนึ่งใน3เส้นทางหลักของการค้าของพ่อค้าชาวเสฉวนเนี่ยก็คือที่เชียงใหม่เป็นจุดสุย์การ เป็นหนึ่งในเส้นทางนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยในเมื่อมีคาราวานมีกลุ่มพ่อค้าเข้ามาทําการค้าขายมีเส้นทางค้าขายโดยปกติแล้วก็จะมีการตั้งลกรากของคนจีนฮ่อก็คือกลุ่มคนจีนเสฉวนนั่นเองนะฮะในพื้นที่แถวเชียงใหม่เขาเรียกว่านําเอาเข้าวซอยนะ่ะคข้ามาฐานด้วยแต่เดิมข้าวซอยเนี่ยทำไมถึงชื่อข้าวซอย,อยดีกว่าก็คือข้าวซอยนะฮะคนเสฉวนเมื่อก่อนเนะ่ยเขาเรียกว่าข้าวซอยน้ายําใสคือไม่ได้มีน้ํากะทิน้ําข้นและมีเครื่องเทศอย่างปัจจุบันเลย นะครับก็คือคนจีนห่อเนี่ยเข้ามาตั้งรกรากทาการค้าขายเปิดร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ยก็จะคนจะเริ่มรู้จักข้าวซอยจากาในสมัยปลายปายของศตวรรษที่19บเนะครับเราก็จะเริ่มรู้จักข้าวซอยแล้วล่ะแ,แต่มันเป็นข้าวซอยน้ายําใสคนจีนนะครับได้นําเอาแป้งสาลีมาผสมกับไข่มาผสมกับเกลือน้ําแล้วก็เอามาคลุกเขาแล้วเขาเอามารีดให้เป็นแผ่นบางๆจากนั้นก็ใช้มีดซอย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 ,ซอยคือสับนะครับลง ไปในน้ําร้อนๆเลยแล้วก็ลวกเป็นเป็นเส้นสดเขาเรียกว่าเส้นสดแล้วก็เอามาใส่ในซุปน้าําใสลักษณะคล้ายๆกับบะหมี่น้ําใสนั่นเลยนะฮะต่อมาหลังประมาณปีถ้าพี่จำไม่ผิดน่าจะประมาณปี2475ันสี่อย้ามีพ่อค้า,าชาวเสฉวนนั่นแหละคือจีนฮ่องเต้นะฮะเข้ามาตั้งเปิดร้านขายข้าวซอยที่หลังตลาดวัดโลรถนะฮะแถวาสารเจ้าควรอูนะฮะคือถ้าพี่จำไม่ผิดเขาเรียกว่าตอกห่วงเม ตรงนั้นแล้วก็พ่อค้าคนจีนคนนี้ร้านข้าวซอยตรงนี้ก็ได้รับการเขาเรียกว่าปรับแล้วก็เปลี่ยนสูตรให้มันมีลักษณะที่เหมาะสมกับคนทางเหนืออะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยเริ่มเอาน้ำกะทิเข้าไปผสมสิ่งที่ทําให้ข้าวซอยลำํำไยแตกต่างจากข้าวซอยทั่วไปเพราะมีการใส่ลำํำไยทําให้น้ำข้าวซอยมีรสชาติที่หวานขึ้น มาลดความเผ็ดจัดจ้านของพริกแกงลงขั้นตอนและวิธีการทำข้าวซอยลำํำไยโขลกเครื่องแกงทั้งหมดให้ละเอียดนำลงไปในหม้อให้ใส่เกลือและไก่ลงไปใส่หางกระทิตัต้งไฟอ่อนหมั่นคนเสมอพอเดือดแล้วรอสักพักให้เดือดอีกครั้งจากนั้นให้หรีไฟเคี่ยวต่อให้เนื้อไก่นุ่มได้ที่ นำกระทะตั้งไฟใส่เครื่องแกงที่โขลกลงไปผัดจนหอมเทเครื่องแกงที่ผัดจนหอมลงใส่ในหม้อต้มเนื้อรอดูให้ไก่นุ่มได้ที่อีกครั้งจากนั้นจึงเติมหัวกะทิและปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวซีอิ๊วดำและลำไยลงไปสุดท้ายก่อนจะปิดฝาหม้อตั้งทิ้งไว้จากนั้นก็มาในส่วนของเส้น นำเส้นบะหมี่เหลืองหนึ่งก้อนไปทอดในน้ำมันให้เหลืองกรอบประมาณ3-5วินาทีก่อนจะตักขึ้นเสด็จน้ำมันสุดท้ายก็ให้วางมีกรอบลงข้างบนตักน้ำแกงใส่ถ้วยแล้วก็เป็นอันพร้อมเสิร์ฟค่ะโดยเราจะเสิร์ฟพร้อมหอมแดงผักกาดดองพริกผัดน้ำมันเป็นอันเสร็จเรียบร้อยพร้อมรับประทานค่ะ ข้าวซอยมีรสเผ็ดครีมและมันและรสชาติที่ปรุงจากกะทิพริกแกงเหลืองและส่วนผสมของเครื่องเทศเช่นยี่ราผักชีขมิน้นและพริกเป็นอาหารจานเดียวที่กะทิเป็นส่วนประกอบจึงให้พลังงานสูงมีโปรโตีนและไขมันจากเนื้อไก่รวมทั้งคาร์โบไฮเดตจากเส้นบะหมี่นอกจากนี้ยังมีกากใย ธาตุเหล็กและแคลเซียมเป็นยังไงกันบ้างล่ะคะทั้งแกงฮังเลลลำไยและข้าวซอยลำไยของจังหวัดลําพูนก็ไม่น้อยหน้าของจังหวัดเชียงใหม่เลยนะคะความแปลกใหม่ที่ใส่ลำไยอีดอเข้าไปทําให้มีรสหวานและเพิ่มวิตามินเข้าไปอีกแค่ฟังน้ำลายก็สอแล้วล่ะคะ่ะและสุดท้ายนี้รสถ,ถิ่นแท้ ก็อยากจะฝากถึงคุณผู้ชมที่กำลังชมจนถึงตอนนี้นะคะว่าอยากให้คงอนุรักษ์วัฒนธรรมอาหารพื้นถิ่นที่มีประวัติอย่างยาวนานให้เราได้เรียนรู้และได้เผยแพร่ให้กับลูกหลานของเราสืบต่อไปรายการรสถ,ถิ่นแท้อยากที่จะสนับสนุนให้อาหารพื้นเมืองอย่างแกงหางเลลําไยและข้าวซอยลำไยเป็นซอ์พาวเวอร์ให้กับประเทศไทยของเราสำหรับวันนี้ รายการรสถ,ถิ่นแท้ก็หมดเวลาลงแล้วอาทิตย์หน้าจะเป็นอาหารของที่ไหนจังหวัดอะไรของทางภาคไหนคุณผู้ชมก็อย่าลืมรายการรสถ,ถิ่นแท้ของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ